สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาขออนุญาต แนะนำวิธีการ ตั้งค่าคีย์บอร์ดภาษาจีนบนโทรศัพท์มือถือนะคะสำหรับคนที่ เรียนภาษาจีนด้วยตัวเองนะคะ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองนะคะจริงๆมันอาจจะไม่ได้แบบ ยากอะไรมาก แต่ว่า มันก็มีเทคนิคที่แบบว่าบางทีเราก็ไม่รู้ เพราะว่าเราเรียนด้วยตัวเองอะค่ะ เรื่องแบบนี้บางทีมันก็จะ งงใช้คีย์บอร์ดยังไง เพราะว่าพอพิมพ์ภาษาจีนเข้าขึ้นพิมพ์พินอินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกเยอะมากเลย เราก็จะไม่รู้ว่า เราจะใช้ยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยต้องมาทำคลิปแนะนำเป็นเทคนิคง่าย ๆ ในการ เข้ามาใช้เข้ามาเรียนภาษาจีนนะคะ อันดับต้นๆเลยแรกๆที่เราจะต้องมีนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็คือเราต้องเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า โทรศัพท์ใครเป็นภาษาอังกฤษก็คือ setting นะคะ เราก็จะคลิกเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ จากนั้น ก็เข้าไปเลือกที่ เมนูตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะของ อันนี้ไม่ขออนุญาตไม่แนะนำว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ของเราไม่เหมือนกันนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่าเพิ่มเติม เอาเป็นว่าเพื่อนๆไปตามหาเมนูที่มันมีคำว่าแป้นพิมพ์อะค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้เราเข้ามาที่แป้นพิมพ์และวิธีการป้อนข้อมูลเราคลิกเข้าไปเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี เครื่องมันจะ default ของเราอยู่ที่แป้นพิมพ์ที่เป็นรูปลักษณะของ Gboard เราก็คลิกเข้าไปเพราะว่าของเราเป็น Gboard นะคะ คลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะมี เมนูแรกเลยคือภาษา ซึ่งของเรามันจะมีภาษาจีนอยู่แล้ว ขออนุญาตลบออกนะคะ จะได้ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ อ่ะ จริงๆแล้วมันถ้าโทรศัพท์ใหม่มันก็จะ default ค่าอยู่ที่ภาษาไทยแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็คลิกเข้าไปปุ๊บ นะคะ เราก็ไปคลิกที่เมนูเพิ่มแป้นพิมพ์นะคะ คลิกเข้าไป เราก็ไปตามหามีภาษาอีสานด้วยค่ะ เพิ่งรู้นะคะเนี่ย แต่ว่าเราต้องมาลองใช้เนาะภาษาอีสาน เราก็ไปตามหาภาษาจีนเนาะเอาภาษาจีนก่อน เจอภาษาจีนแล้วเอาใช้คำว่าจีนเฉยๆนะคะ จีนอย่างเดียวเลย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็น่าจะ China เลยนะคะ หรือ Chinese ไม่แน่ใจ คลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นภาษาจีนแบบนี้ มี 3 อันให้เราเลือก ถ้าเราเรียนภาษาจีนกลางนะคะ ซึ่งประเทศจีนเขาใช้ เราจะใช้จีนตัวย่อ ส่วนจีนตัวเต็มเนี่ยมันจะมีบางที่เท่านั้นที่เขาใช้นะคะ เราก็ไม่ต้องสนใจ เพราะว่ามันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าจีนตัวเต็มจะเขียนยากกว่านะคะ เราคลิกเข้าไปใช้ตัวจีนแบบย่อ เข้าไปเสร็จปุ๊บเมนูมันจะขึ้นแบบนี้ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้มันก็จะโชว์ว่าถ้าเราเลือกแบบพินอินเนี่ยมันจะโชว์ที่คีย์บอร์ด ที่โทรศัพท์ของเรานะคะ แป้นพิมพ์ของเราว่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้ หรือว่าเราใช้9คีย์หรือว่าแบบนี้มันก็จะมีตัวอย่างให้เราดู แต่เราใช้แบบเป็นพินอินนะคะ เมนูถัดมาคือข้างล่างมันเขียนว่าภาษาจีนตัวเต็มเราจะคลิก off หรือคลิก on ก็ได้ ไม่เป็นไร มันไม่มีผลกับการที่เราจะพิมพ์ภาษาพินอินเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็เซต ค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ เข้าไปคลิกเสร็จค่ะ เรียบร้อย เราก็ไปทดลองใช้คีย์บอร์ดภาษาจีนค่ะ อย่างเร็วเลยนะคะ ขออนุญาตเข้าไปที่ Facebook นะคะ เราสร้างเพจไทกัวเหรินไว้ภาษาจีนภาษาอังกฤษนะคะ สามารถติดตามได้นะคะ เราก็เพิ่งหัดเรียนเหมือนกันไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่อยากจะให้เรียนไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะมาลองใช้คีย์บอร์ดของเราด้วยการโพสต์ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยทำคลิปที่เขียนภาษาจีน เขียนอักษรจีนใช้คำว่าอักษรจีนนะคะ ไว้แล้วคำว่าหนีหาว ก็เลยจะใช้คีย์บอร์ดภาษาจีนพิมพ์คำว่าหนีหาวอย่างนี้นะคะ โดยการหลังจาก โดยการใช้คีย์บอร์ดของเรานะคะ ก็มาดูว่าภาษาจีนเรามายัง คลิกไปที่ลูกโลกนะคะ 1ครั้งภาษาอังกฤษนะคะ คลิกไปอีกทีหนึ่งภาษาจีนมาแล้วนะคะ ทีนี้พิมพ์คำว่าหนีหาว ที่แปลว่าสวัสดีนะคะ ก็คือ NI มันก็จะขึ้นคำว่าหนีขึ้นมาเป็นอันดับ1เลย นี่คือตัวเลือกที่เราจะเลือกนะคะ หนีแล้วก็คลิกเข้าไป หาว H O A อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้แล้ว เราก็จะได้ แป้นพิมพ์ภาษาจีน แล้วก็อักษรภาษาจีนที่เราอยากจะได้แล้ว คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการ เลือกตัวอักษรภาษาจีนหลังจากที่เราได้ คีย์บอร์ดมาแล้วว่าเราจะเลือกใช้ยังไงนะคะ เอาแบบเป็นพื้นฐานเฉยๆ คลิปนี้บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ติดตาม